ได้เวลาเตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนแล้ว วันนี้เราจะมาแชร์ไอเดียเจ๋งๆ ไม่ว่าจะเป็นราชินีผู้เลือดเย็น ผีเท้าไร้ตัวตนในร่มดำ และเพื่อนผีไร้หน้าผู้ลึกลับ มันน่าสนใจมากใช่ไหมล่ะ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราต้องมีช่อดอกไม้ปลอมและลูกตายาง ใช้ปืนกาวร้อนติดลูกตายางไว้กลางดอกไม้ ห่อช่อดอกไม้ด้วยกระดาษ มัดด้วยริบบิ้นสีดำ เพื่อนรักฉันเอาดอกไม้มาให้เธอโดยเฉพาะเลยนะจ๊ะทำไมมันมีตาด้วย เฮ้ยน่าขนลุกเอากลับไปเลยนะ ในความคิดฉันว่าลูกตานี่มันก็ดูดี ทำไมเธอถึงไม่ชอบมันล่ะ กระเป๋าสตางค์ธรรมดาจะเข้ากับงานฮาโลวีนได้ยังไง มาทำให้หลอนๆกันเถอะ เราจะใช้ขนมเยลลี่ขากรรไกร ติดเข้ากับกระเป๋าสตางค์ด้วยกาวร้อน ขากรรไกรบนเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องติดขากรรไกรล่างด้วย ยิ้มเร็ว ชีส เพื่อความสยองยิ่งขึ้นเราก็ตกแต่งด้วยหนูยางเข้าไปอยู่ระหว่างฟันก็ได้ <laughs> สำหรับไอเดียนี้เราจะใช้กล่องขนม แล้วเราก็จะใช้ไม้ปั้น เริ่มจากปั้นดินเบาให้เป็นแบบนี้ แล้วกดเพื่อสร้างเบ้าตา ใช้ปลายดินสอสร้างรายละเอียดจมูกและปาก ทำกะโหลกแบบนี้หลายๆอัน ทีนี้วางกะโหลกไว้บนกล่อง ปิดทับด้วยกระดาษทิชชู่สีขาว ทำให้กระดาษเปียกแล้วเคลือบบนกะโหลก และใช้แปรงโฟมระบายสี ระบายสีกล่องด้วยสีแดงเข้ม แล้วระบายสีหัวกะโหลกด้วยสีเงาอีกครั้ง กล่องหัวกะโหลกสุดสยองพร้อมแล้ว ทำเป็นกล่องเก็บเครื่องประดับสุดเก๋ของเราก็ดูหลอนใช้ได้เลยนะเนี่ย เธออยากให้ฉันเล่านิทานให้ฟังไหม กาลครั้งหนึ่งมีสาวสวย จนกระทั่งเธอได้กลายเป็นแม่มดดำ ใช่แล้ว สเปรย์สีดำเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุด จากนั้นทาที่ตุ๊กตาด้วยสีทาเล็บสีแดง เรียบร้อย <laughs> เพื่อนเพื่อนมาเล่นด้วยกันไหม ฉันเหงา <laughs> มาทำให้กาต้มน้ำเก่าๆสามารถเดินหยุยๆได้ เริ่มจากทาสีน้ำตาลเข้ม จากนั้นหักไม้เสียบ วางไม้เป็นแนวฟันปลาแล้วใช้กาวร้อนติด ทีนี้ใช้ฟอยล์ห่อ เราจะใช้ทิชชู่เปียก ยืดทิชชู่ออกและม้วนให้ทั่วแท่งฟอยล์ แล้วระบายด้วยสีแดงเข้ม ทำขาแบบนี้อีก7ขาให้เหมือนกัน ใช้กาวร้อนติดขาเข้ากับน้ำร้อน เพียงแค่นี้แมงมุมก็เหมือนผีไต่ออกมาจากหนังสยองขวัญแล้ว ถ้าเธอกลัวแมงมุมระวังมันจะคลานไปหาเธอตอนหลับนะจ๊ะ <laughs> และไอเดียต่อไปจะทำให้จังหวะหัวใจต้องหยุดเต้น เราจะใช้กาวเอลเมอร์และสำลีแผ่น โดยฉีกสำลีเป็นชิ้นๆ จากนั้นบีบกาวใส่มือ เอาสำลีติดกาว ทากาวเพิ่มอีกเล็กน้อย แล้วใช้ไม้จิ้มขอบให้เรียบ ติดรอบๆมือ ทากาวที่นิ้วโป้ง แล้วก็ติดสำลี หยอดกาวลงบนเล็บแล้วติดสำลียาวๆแบบนี้ ระบายสีของขอบสำลีให้เป็นสีแดงเลือดนก แรงเงาเพื่อให้ดูสมจริงมากขึ้น เพิ่มความสมจริงอีกด้วยสีดำ ทำเช่นเดียวกันที่ด้านในของฝ่ามือ ทาสีฝ่ามือให้เป็นสีชมพูเพื่อให้ดูมันอักเสบ จากนั้นวาดเส้นขอบเป็นเกล็ดสีเขียว ระบายสีและแรงเงา เหมือนสีเกล็ดอยู่ที่นิ้ว ระบายสีดำตรงช่องว่างระหว่างเกล็ด จากนั้นเรามาเพิ่มความแวววาวด้วย glitter กันเถอะ ทีนี้เราก็พร้อมจะใช้มือสัตว์ประหลาดของเรา shake hand กับเพื่อนๆได้แล้ว พวกเขาจะต้องตกใจมาก มือสัตว์ประหลาดของเราดูเหมือนจริงมาก ไอเดียนี้เราจะทำให้เห็นว่าถุงมือยางทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเราต้องมีไฟฉาย แล้วแยกชิ้นส่วนออก ตัดส่วนเกินออก สิ่งสำคัญคืออย่าแตะต้องส่วนของแสงสว่าง เปิดไฟฉายแล้วใส่ถุงมือ เป่าลมให้พอง แล้วแขวนไว้ใต้ร่ม เราก็จะได้โคมไฟนิ้วเรืองแสง ถ้าใครได้เจอจะต้องตกใจแน่ๆ และด้วยรูปร่างที่แปลกตาสร้างความลึกลับในห้อง และก็ความน่ากลัวให้บรรยากาศของค่ำคืนฮาโลวีน สำหรับไอเดียนี้เราจะใช้ผ้าสักหลาดสีดำ ผ้าซาติน และสายยางยืด กางผ้าสักหลาดบนโต๊ะ วางทับด้วยผ้าซาติน แล้วยืดแถบยางยืดด้วยความยาวของผ้า ติดยึดยางยืดด้วยปืนกาวร้อน พับผ้าเข้าไป แบบนี้ แล้วมัดปลายยางยืดให้แน่น ทีนี้เราต้องใช้รองเท้าบูทกันฝนเก่าๆ แล้วก็รองเท้าเด็ก แล้วทำขวดให้เป็นขา ทำสะโพกด้วยใยเชือก จากนั้นสอดขาเข้าไปในรองเท้าแล้วเราก็กางร่มสีดำอันใหญ่ติดกับโปร่งที่เราเตรียมเอาไว้แบบนี้ แล้วติดขาปลอมเข้ากับร่ม เราก็จะได้ผีร่มผู้โดดเดี่ยวและดูลึกลับในเวลาเดียวกันดูดีๆสิมันอาจจะมีพลังงานซ่อนอยู่ก็ได้ จากนั้นเราจะใช้ลูกตายางและไหมพรมสีแดงใช้กาวร้อนติดได้ที่หางตา ได้จะมีความยาวต่างกันเพราะเราจะทำให้มันดูเหมือนเส้นเลือด ตัดปลายที่ยาวเกินไปออก เจาะรูในลูกตายางแล้วสอดต่างหูเข้าไป ต่างหูฮาโลวีนแบบ original มาแล้วหวัดดีดวงตาฉันสวยมะโอ้โอ้สวยทุกดวงเลย ทีนี้เราจะใช้ลวดโลหะมาบิดให้เป็นขดแบบนี้แล้วเราก็จะเอาแขนและขาของตุ๊กตาที่ไม่มีใครเล่นแล้ว มาติดเข้ากับห่วงลวดโดยใช้กาวร้อน จากนั้นก็ตกแต่งด้วยลูกปัดมุกใช้กาวติดลูกปัดเข้ากับลวด ไหนบอกสิว่าใครเป็นราชินีผู้สง่างาม สายเบ็ดตกปลาแขนตุ๊กตาลูกปัดและสายสร้อยอุปกรณ์พวกนี้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญเริ่มจากร้อยสร้อยโดยใช้สายเบ็ดร้อยลูกปัดแล้วติดแขนพลาสติกโดยใช้กาวร้อนที่ลูกปัดทั้งสองข้าง จากนั้นคล้องสร้อยให้แน่นดูสิเครื่องประดับขนลุกแบบน่ารักน่ารักพร้อมแล้วโอ้โหยิ่งใส่เข้าไปยิ่งน่ารักแบบสะพรึง เทศกาลฮาโลวีนทั้งทีเราจะไม่มีความหลอนจากหน้ากากได้ยังไงเริ่มจากตัดจมูกออกจากหน้ากากปิดรูด้วยกระดาษแข็งวางทิชชู่บางๆไว้ด้านในทากาวบนทิชชู่อย่างระมัดระวังเคลือบทับหน้ากากด้วยสีอะคริลิกสีขาว สร้างลวดลายบนหน้ากากโดยใช้สีม่วง และวาดสามเหลี่ยมติดสายยางยืดเข้ากับหน้ากากโดยใช้กาวร้อน คลุมตัวด้วยผ้าสีดำ และใส่หน้ากากผี การปรากฏตัวอย่างลึกลับของบุคคลไม่มีใบหน้าจะทำให้แขกของวันหยุดของเราต้องสงสัยพบกับแขกรับเชิญพิเศษของปาร์ตี้นี้ผีไร้หน้าจากเรื่อง Spirit Away เขาดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ <laughs> ไอเดียนี้เราจะใช้แผ่นพลาสติกสักชิ้นโดยใช้สีทาทับบนฝ่ามือ แล้วแนบลงบนแผ่นพลาสติก แล้วเคลือบพลาสติกด้วยครีมทามือ แล้วใช้กาวร้อนทาทับตามรูป เอามือที่แห้งมาระบายเป็นสีแดง แล้วทำหยดเลือดจากกาวร้อนอีก 2-3 อัน ใช้เส้นบางๆติดแล้วแขวนเอาไว้ เป็นที่ตกแต่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับงานปาร์ตี้ฮาโลวีน คราวนี้มาปริ้นรูปตัวตลกที่โหดร้ายแล้วก็ติดเข้ากับวงกลมกระดาษแข็ง ใช้กาวร้อนติดกระดาษสีขาวด้านบน ทีนี้เราจะใช้กระดาษย่น ยืดกระดาษเล็กน้อยทำให้ขอบหยัก ตัดตรงกลางแบบนี้ พับครึ่ง ทำทั้งสีแดงและเขียว จากนั้นใช้แผ่นโฟมยางสีขาวทำเป็นครึ่งโบแบบนี้ แล้วติดกระดาษตกแต่งเข้ากับวงกลม แขวนภาพตัวตลกที่หน้าประตู ฮะ ใครเคาะประตูยิ่งยุ่งยุ่งอยู่ <gasps> โอ้ my god นี่ฉันกำลังโชคร้ายอยู่หรือเปล่า ตัวตลกมันน่ากลัว สุดท้ายนี้เราจะมาวาดแมวโดยใช้ชอล์กวาดบนกระดาษแข็งสีดำแผ่นใหญ่ วาดเจ้าเหมียวทำหน้าบึ้งหน้าโกรธหรือหน้ากำลังขู่ ทีนี้ตัดออกมา ติดภาพเข้ากับผนัง วางตำแหน่งหลอดไฟให้เหมาะๆ เอาคิดแคทมาเดี๋ยวนี้ หรือจะให้ข้าโกรธเจ้าทาสแมวเมียว คุณชอบไอเดียที่น่ากลัวและน่าขนลุกสำหรับฮาโลวีนของเราไหม คอมเมนต์บอกเราด้วยนะ ว่าคุณจะใช้ไอเดียไหนในงานปาร์ตี้ฮาโลวีนของคุณ
ช่วยกดไลค์ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Troom Troom ของเรานะจ๊ะ